ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ที่เกลื่อนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นข่าวลวงข่าวปลอมต่างๆนะคะ สร้างขึ้นมาจาก เอ ไอ ค่ะคำถามสำคัญคือมนุษย์อย่างเราจะอยู่ยังไงนะคะ ในยุคที่สิ่งที่ เอ ไอ สร้างส่งผลกระทบ ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน Social Watch กับคุณชุดา ลิมกมลธรรมค่ะ
มนุษย์เราพร้อมแล้วหรือยังกับโลกมายาที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ เอ ไอ สร้างขึ้น ถ้าตอบแบบเร็วๆจากประสบการณ์จริงที่เห็นบนหน้าฟีด หลายคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไม่พร้อม ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หากภาพปลอมสุนัขคาบลูกแมวช่วยหนีน้ำท่วมที่สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์ ถูกแชร์ว่อนฟีดช่วงวิกฤตอุทกภัยภาคใต้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสร้างความสับสนกระทบเคสจริงที่งูเลื้อยเข้าบ้าน จนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้ความช่วยเหลือล่าช้า เพราะมองว่าเป็นภาพ เอ ไอ ภาพปลอมถูกสร้างได้ ส่วนภาพเหตุการณ์สำคัญจริงๆ ก็อาจถูกบิดเบือนได้ในไม่กี่วินาทีเช่นกัน น่ากลัวคือภาพเหล่านี้ไวรัลเร็วกว่าข่าวจริงซะอีก สะท้อนสังคมกำลังเสี่ยงถูกชักนำไปในทางที่ผิด ไม่ว่าจะประเด็นทางการเมือง เศรษฐกิจ สงคราม หรือเหตุการณ์สำคัญระดับโลก งานวิจัยจาก iProov บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกด้านการพิสูจน์ตัวตนด้วย Biometrics พบ มีเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปเท่านั้น ที่สามารถแยกภาพ Deepfake ออกจากภาพจริงได้อย่างแม่นยำ ในขณะที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพที่ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ปีนี้ สร้างขึ้นจาก เอ ไอ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจเมื่อในจำนวนตัวเลขที่กล่าวถึงส่วนใหญ่ถูกใช้ในทางลบก่ออันตราย เช่นหลอกลวง โกงเงิน ชวนเล่นเว็บพนัน สร้างสถานการณ์ปลอมปั่นกระแสเพื่อเปิดรับยอดบริจาค แม้อาศัยสติจับสังเกตภาพ เอ ไอ ทั้งความผิดปกติ แสงเงาที่ไม่สมจริง นิ้วมือนิ้วเท้าที่ผิดรูป ขนสัตว์หรือวัตถุที่ดูแปลกตา หากหลายครั้งภาพมายาก็ปลอมเนียนจนดูไม่ออกสองฉากทัศน์อนาคตที่เป็นไปได้ในมุมมองผู้เชี่ยวชาญ คือสถานการณ์คอนเทนต์ปลอม เอ ไอ บนโลกออนไลน์ ระบาดล้นจนแก้ไขอะไรไม่ได้ และวุ่นวายเกินกว่ามนุษย์จะรับมือ หรือในทางกลับกัน สภาพแวดล้อมข้อมูลสารสนเทศอาจเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ด้วยเทคโนโลยีช่วยคัดกรอง เอ ไอ Detector อัลกอริทึม และโปรแกรมเสริมตรวจสอบ จัดอันดับความน่าเชื่อถือเนื้อหาส่วนมนุษย์ก็เริ่มเชี่ยวชาญการคัดแยกข้อมูล และหาวิธีลดผลกระทบของมันได้ ซึ่งฉากทัศน์สุดท้าย กฎหมาย เครื่องมืออัจฉริยะ และการสร้างองค์ความรู้ คือปัจจัยต้องพัฒนาควบคู่กัน
คุณผู้ชมคะหลายคนเขาเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีนั้นก็เหมือนกับกระต่ายคือก้าวหน้าไปไวเหลือเกินตรงกันข้ามกับการพัฒนากฎหมายที่กลับดำเนินไปอย่างเชื่องช้าเหมือนกับเต่าอะนะคะคือมันไม่สอดคล้องกันค่ะเหมือนอยู่ในโลกคนละใบสะท้อนการรับรู้กันไปคนละแบบนะคะหลายประเทศค่ะเขาก็เลยมีการเรียกร้องให้ออกมาตรการควบคุมหรือว่ามีบทลงโทษสำหรับคนที่ใช้ เอ ไอ Deepfake ในการปลอมแปลงเนื้อหานะคะล่าสุดผู้ชมค่ะจีนขยับก่อนแล้วค่ะเขาออกกฎหมายเป็นกฎเหล็กเลยนะคะบังคับให้เนื้อหาที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียต้องมีป้ายกำกับเนื้อหา เอ ไอ ค่ะว่าเป็น เอ ไอ สร้างหรือเปล่าไม่ว่าจะเห็นด้วยตาหรือว่าฝังอยู่ในข้อมูล Metadata นะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเขาบังคับใช้แล้วค่ะกลางปีหน้าเพื่อหวังให้เป็นแนวทางในการออกกฎหมายควบคุมเนื้อหาจาก เอ ไอ ค่ะ
ยอมรับขนาดเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่พอมีทักษะรู้เท่าทันสื่อ สาวๆไอดอลเกิร์ลกรุ๊ป Empress ยังสับสนไม่น้อย เมื่อต้องฟันธงว่าภาพที่เห็นบนหน้าฟีดเป็นเรื่องจริงหรือจ้อจี้ ห่วงผู้ใหญ่วัยไม่สนิทโซเชียลโดนชักจูงได้ง่ายกว่า เมื่อเปิดกว้างเครื่องมือ generate ให้ทุกคนบนโลกเข้าถึงได้อย่างเสรี ศิลปิน Gen Z จึงพุ่งเป้า ฝากความหวังที่กฎหมายและนวัตกรรมป้องกัน เพราะกฎระเบียบที่ชัดเจนช่วยลดความกังวลและเรียกคืนความไว้วางใจในเทคโนโลยี
จริงๆ หนูว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยค่ะ หมายถึงว่าเอ่อเดี๋ยวนี้คนสามารถ generate เอ ไอ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลได้แบบ freedom มาก ซึ่งมันควรจะมีกฎเกณฑ์ในการที่จะ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันเป็น เอ ไอ มัน generate มาจาก เอ ไอ มันน่าจะต้องมี label หรือว่ามีสิ่งที่บ่งบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนจะได้แยกแยะได้ว่าอันไหนจริงหรือไม่จริง เพราะตอนนี้คือที่อยู่ในโซเชียลคือแบบอันไหนจริงไม่จริงไม่รู้ใช่ค่ะอู้แต่เดี๋ยวนี้น่ากลัวนะพี่
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้เลยบางทีภาพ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 ต่างๆอะไรเงี้ยที่ออกมาส่วนใหญ่แบบบางทีเราก็แอบคิดว่าแบบว่าเฮ้ยอันนี้คือของจริงหรือ
เดี๋ยวนี้หนูแยกไม่ออก
เอ ไอ อะไรเงี้ยหนูว่ามันก็ต้องต้องต้องระวังมากขึ้นหมายถึงเวลาจะเสพดูข่าวหรือดูอะไรก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นอย่าเพิ่งเชื่ออะไรที่เป็นแค่แบบยังไม่มีข้อมูลหรือยังไม่มีความความจริงขนาดนั้น
อ่านผ่านๆเชื่อเร็วและแชร์ในทันที ตัดสินใจจากพาดหัวข่าวหรือภาพประกอบมากกว่าพิจารณาเนื้อหาที่แท้จริง พฤติกรรมเสี่ยงผู้บริโภคในยุคดิจิทัล การมีป้ายกำกับว่าเนื้อหานี้สร้างโดย เอ ไอ จะช่วยให้ผู้บริโภคฉุกคิดและตั้งข้อสังเกตข้อมูลที่ได้รับ เช่น นี่เป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นเพียงเนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นอารมณ์ ข้อมูลนี้ผ่านการตรวจสอบจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือไม่ หรือมีแหล่งข่าวอื่นยืนยันข้อมูลมากน้อยเพียงใด เมื่อผู้คนเริ่มตั้งคำถาม สังคมก็จะลดการตกเป็นเหยื่อของการชักนำทางความคิด สู่ภูมิคุ้มกันทางปัญญา ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน